โอ้ ไม่ยอม ไม่ยอม
เอาติดแล้วครับ โอ้โห ควันดำ ควันดำ
ติดหำแล้ว ติดหำแล้ว เดี๋ยว
เอาเสียตูดเลยครับงานนี้ เนี่ย มาดูเดก้าคันนี้ครับ จะขึ้นไหวไหมครับ โอ้ แรงครับ แรง
โอ้ ไม่ยอม ไม่ยอม
เอาติดแล้วครับ โอ้โห ควันดำ ควันดำ
ติดหำแล้ว ติดหำแล้ว เดี๋ยว
เอาเสียตูดเลยครับงานนี้
เสกนะ โอ้ มลพิษเลย PM
ចាក់ចោលเลย ចាក់ទៅផ្លូវเลย แต่ปั๊บ ขีดหมดปั๊บติด เออ โรมเลยนี่นะ
โอ้ เตรเจง
ครับ ขึ้นไหวหรือเปล่า โอ้โห เอามันไม่ไป
เอ๊ะ ต้องได้ ต้องตรงเลย
เออ รุยเลยเนาะ
เออ รุย
ไปก่อน ถอยนิดหนึ่ง
โอ้โห จะขึ้นไหมครับ
เลยนี่เว้ย
ตอนนี้ขึ้นบ่อไหวไหมครับ ไฮเทค แฮด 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 อ๋อ ขาดแล้ว ขาดใจครับ เอาไหม เอาไหม อ๋อ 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 ไหวครับ ไหว